สบายดี สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคนทุกท่านเด้อจ้า บ่ว่าจะเป็น FC ทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมนะคะ ทุกคนทุกท่านเนาะ บางคนบอกว่านะคะ อัตราเงินเฟ้อแล้วที่นี่นะคะ ปรับเงินเดือนขึ้นนะคะ พ่อแม่พี่น้องนะคะ จากที่ล้าน 3 นะคะ เป็นล้าน 6 แต่เฉลี่ยแล้วเป็นเงินบาทของไทยนะคะ ก็ตกอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนั่นเองจ้ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินดอลลาร์นะคะ ทุกคน กะเป็นแค่ 83 บาทนะคะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย 83 บาทต่อเดือนเด้อจ้า บ่แม่นต่อมื้อนะคะ ทุกคน ก่อนที่เฮาจะไปรับชมรับฟังนะคะ ว่าคนลาวส่วนหลายเพิ่นมีความคิดเห็นแนวใดนะคะ ทุกคน บางคนแบบว่า อุ้ย ดีแท้ๆ นะทุกคน ปรับขึ้นแนวนี้ดี หยังต่างๆ นานา ทุกคน บางคนก็มีความคิดแบบว่า ระหว่างที่ปรับเงินเดือนขึ้นกับระหว่างที่ให้ของมันอยู่โต หรือว่าบ่ให้ของมันแพงขึ้นแต่ละมื้อแต่ละเดือน บางคนก็หลายความคิดเห็นนะคะ เดี๋ยวเฮาสิมาเว้ากันนะทุกคนว่ารู้สึกแนวใดนะคะ ก่อนที่จะไปเบิ่งนะทุกคน ไปรับชมรับฟังนะคะ น้องแพรวาก็ขอฝากกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยจ้าพ่อแม่พี่น้องนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืม อุ๊ย มือนี่เป็นอะไรชอบกวักอยู่ได้ เราไม่ใช่นางกวักนะคะ แพรวาก็ว่าอยู่ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรชอบกวักนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยจ้าพ่อแม่พี่น้องนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมสนับสนุนนะคะ สนับสนุนน้องแพรวาด้วยการเบิ่งโฆษณาให้นำเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องนะคะ จะได้มีกำลังใจนะคะ ในการเฮ็ดคลิปนะคะ หรือว่าจะมีค่าขนมนั่นเองนะคะ ช่วงนี้กำลัง <laughs> ขาดแคลน ขาดแคลนทรัพย์ค่ะทุกคน โอเคจ้าพ่อแม่พี่น้องนะคะ คือเนาะ นี่บางคนนะคะ คอมเมนต์ท่านนี้นะคะ เพิ่นบอกว่าคนลาวนะ บางคนที่มีความรู้สึกแบบว่าทำงานที่ลาว สายตัวแทบขาด เงินเดือน 1 เดือน เงินเดือน 2 ถึง 3,000 บาท พอเข้ามาเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทยนะทุกคน เดือนหนึ่งได้ขั้นต่ำประมาณ 10,000 บาทนะคะ ให้คนลาวคิดเบิ่งว่าทำงานอยู่ไทยหรืออยู่ลาวที่ดีกว่ากันนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้คือคอมเมนต์ท่านนี้นะ และคอมเมนต์ท่านนี้เพิ่นบอกว่า ถ้าข้อยอยากจะเว้าเลยว่า เลือกได้นะทุกคน อยากให้ บ่อยากได้เงินเดือนแพงนะ แต่ว่าอยากให้เงินน่ะ บ่อยากให้ของแพงแม่นบ่ทุกคนนะคะ และบางคนบอกว่าเงินเฟ้อนะคะ ทุกคน มันยังบ่มีปัญหาเท่ากับ คนลาวนะคะทุกคน บ่มีแนวเฮ็ด บ่มีรายได้อีหยังนะคะทุกคน แม่นบ่ เอาจริงๆ นะทุกคน ถ้าเงินเฟ้อเรายังแบบว่าสามารถที่จะปรับเปลี่ยนหรือว่าการซื้อขายสิ่งของอย่างต่างๆ แต่ว่าประชาชนส่วนหลายนะที่คอมเมนต์นะคะ นี่คือคอมเมนต์เนาะที่เพิ่นบอกว่า อยากจะให้มีการแบบว่ามีงานเฮ็ด หรือว่ามีเวียกเฮ็ดนะทุกคน หรือว่ามีอีหยังก็ได้ที่ว่ามันสร้างอาชีพและมันมีรายได้เข้ามาเนาะทุกคน คือเอาจริงๆ แม่นบ่พี่น้องนะคะ หลักๆ ก็คือนอกจากการเฮ็ดไร่ เฮ็ดนา และก็คือเฮ็ดมันแม่นบ่ทุกคน เฮ็ดมันนี่ก็คือเพื่อสิได้เกี่ยว <laughs> เพื่อสิได้ก่นมันนะคะทุกคน ก็ปู้น ตกแล้งพุ้นแม่นบ่พี่น้องนะคะ และในระหว่างนี้เฮาก็ต้องกินต้องใช้นะคะทุกคน อย่างเช่นแพรวาเคยเว้าไปเนาะครั้งหนึ่งว่า มีน้องนะคะทุกคน น้องสาวคนหนึ่งที่ครอบครัวของเพิ่นมีพ่อแล้วก็แม่แล้วก็มีหลานนะ มีพ่อมีแม่แล้วก็มีน้องนะทุกคนนะคะ น้องสาวคนหนึ่ง ลูกสาวเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทยได้เงินเดือน 12,000 แต่ส่งให้แม่เดือนละ 11,000 บาท เอาไว้ใช้แค่คนเดียวนะทุกคน ทั้งที่มีครอบครัวแค่นั้น เพราะว่าเพิ่นเฮ็ด การที่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ แบบไปอยู่แบบอยู่ดงอยู่ดอนแม่นบ่ทุกคนนะคะ เฮาก็ต้องใช้จ่ายการกินการอยู่แม่นบ่พี่น้อง ข้าวยากหมากแพง คือปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือต้องกินต้องใช้ ถามว่าแหละ รายได้ในส่วนที่พ่อแม่หานะมันบ่มีเลยนะ มันอาศัยแต่ลูก เอาเว้าง่ายๆ เลยนี่แหละ ก็เลยคิดว่าคนลาวบางคนนะ บางกลุ่มก็เลยคิดว่า เงินเฟ้อนะ ยังบ่มี ยังบ่เป็นปัญหาใหญ่เท่าคนลาวบ่มีอาชีพ หรือว่าบ่มีเวียกงานที่จะเฮ็ดแบบว่าสร้างรายได้นั่นเองนะคะ อันนี้คือก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะ จริงๆ นะทุกคน เอาจริงๆ เลย สมัย คือปัจจุบันนี้เป็นหยังคนคือแบบว่า โอ้โห แล้วไปโกรธไปเกลียดใครมาเนี่ย ปัจจุบันนี้นะทุกคนแม่นบ่ เฮาต้องแบบว่า บางคนนะก็ต้องมาหารายได้นะคะทุกคน จากการที่แบบว่าโซเชียลแม่นบ่ เอาจริงๆ นะทุกคน เฮ็ดแบบโซเชียลบางครั้งนี่ ถ้าแบบว่าตลกเฮฮาไปแม่นบ่นะคะทุกคน มันกะยิ่งแบบว่าส่งผลให้เฮาแบบ ก็ถือว่าดีเติบแม่นบ่ แต่เฮาก็ต้องระวังในมูลเหตุนะ มันก็มีทั้งดีและก็บ่ดีนะคะพี่น้องนะคะ แต่อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่น่าคิดนะทุกคน ที่แบบว่าเงินเฟ้อแม่นบ่ แล้วข้าวของนี่บอกเลยนะทุกคน เดือนหนึ่งนี่ขึ้นบางครั้งนี่สองเทื่อ ความมันขึ้นแพง เอาจริงๆ นะ ถ้าส่ำหนึ่งนี่เขาจะบ่เคยเว้าเลย โอ้ย อาทิตย์หนึ่งเนาะ 2 อาทิตย์ คนอยู่บ้านนอกนะ บ่ได้เข้ากรุงเทพฯ แม่นบ่ บ่ได้เข้ากรุงเทพฯ หรือว่าบ่ได้เข้าในเมืองนะทุกคน บ่ได้เข้าไปซื้อของในตัวเมืองนั่นเองนะคะ พูดผิดอีกแล้วแพรวา บ่ได้เข้าไปซื้อของอยู่ในตัวเมืองแม่นบ่พี่น้องนะคะ คนบ้านนอกเฮาเนาะ พอเข้าไปแม่นบ่ สินค้าราคาเกลือ พริก แป้งนัว ปลาแดกเนี่ยนะคะทุกคน หลักๆ ก็คืออาจจะเป็นแบบว่าเฮาซื้อแบบว่าอาหารแห้งเนาะ พวกพริก พวกแป้งนัวก็คือผงชูรสนะคะทุกคนแม่นบ่ การที่เฮาไปซื้อนี่ บางครั้งนี่เฮาบอกว่า เออ เฮาไป แล้วบัดนี้ลูกสาวฝากเงินให้เดือนละเทื่อแม่นบ่ทุกคน เขาไปเอาเงินแล้วก็ไปซื้อของนำนะคะ ราคาสินค้าเปลี่ยนจ้ะทุกคน เปลี่ยนทันทีเลย เหมือนจะฮู้นะว่า อันนี้ต้องเป็นเงินเดือนลูกออกที่อยู่ในประเทศไทยนะทุกคน ได้รับเงินเดือนและสินค้าต้องขึ้นราคาเลย แม่ค้าก็เหมือนจะฮู้แบบนี้เลยนะทุกคน มันเหมือนแบบ เออ นี่แหละนะคะ และเงินของเฮาบัดนี้เนาะ แต่ก่อนเฮาก็คิดว่า 500,000 กว่านะทุกคน ตอนที่ 400,000 นะ แพรวายังตื่นเต้นกระตือรือร้นเลยนะคะทุกคนว่า อุ้ย ต้องให้พ่อไปแลกเงินไว้นะทุกคนนะ เงิน 100,000 บาทเนี่ย เราไปแลกไว้นี่เราได้ตั้ง 40 ล้านกีบนะทุกคน ตอนนั้นแบบ โอ้โห กระตือรือร้น พ่อจนบอกว่า เออ พ่อจนบอกว่า นะคะทุกคน พ่อจนบอกว่า โอ้ คันเป็นแนวนี้หั้น เฮาต้องแลกไว้เด้นี่ เพื่อว่ามันจะลงนะทุกคน เลยบ่คำนึงถึงว่าปัจจุบันนี้นะทุกคน ถ้ามันมาถึงจุดนี้แล้ว มันต้องไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วแพรวาน่ะมีเพื่อนคนหนึ่งที่ในราคาที่ 500,000 อ่ะ เขาบอกว่าเขาพุ่งมาก เขาบอกว่าเขาไปถึงขนาดว่าเอาเงินบาทนะทุกคน 100,000 บาทอะ ไปแลกเงินกีบไว้นะคะพี่น้องนะคะ คิดว่ามันจะลงนะ เพราะว่าบ่คิดว่ามันจะพุ่งขนาดนี้นะคะ และผลสุดท้ายนี่ 615,000 กีบ พ่อแม่พี่น้องนะคะ 1,000 บาท 615,000 กีบ โอ้โห ทะลุนะคะ บางคนบางท่านบอกว่า อยากย้อนเวลากลับไปซะเหลือเกินเด้ สมัยเงิน 1,000 บาทได้แลกได้ 220,000 นะทุกคน หรือว่า 25,000 กีบ ถ้าเปรียบเทียบตอนนี้นะ 2,000 บาทได้ 450,000 กีบ ก็ โอ้โห เกือบจะ 3,000 บาท เกือบจะสามเท่านะทุกคน คือมันสุดยอดเลย และจริงๆ นะพี่น้องนะคะ แม่นบ่ คนที่ เอา แพรวาถึงได้บอกว่าคนลาวอะมีความคิดเห็นมากที่สุดก็คือ ปัญหาเงินเฟ้อนะทุกคน มันอาจจะบ่ยิ่งใหญ่ หรือว่าบ่สำคัญเท่ากับคนลาวยังบ่มีรายได้ ยังบ่มีเวียกงานที่ว่าเฮ็ดให้เฮานี่สร้างรายได้แม่นบ่ อาศัยแค่เงินเดือนของลูก หรือว่าอาศัยแค่แบบอยู่ไปกินไปพอกุมมื้อกุมวัน หรือว่าอาศัยแค่การที่เฮาไปทำงาน กินเงินเดือนนะคะ เดือนละ 1.6 ล้านนั่นเองนะคะทุกคน อันนี้คือเป็นสิ่งที่น่าคิดนะ อันนี้คือจริงๆ เลย แพรวาก็คิดอยู่นะ แพรวาไม่ขอพูดถึงคนอื่นนะทุกคน แพรวาขอพูดกับคนในครอบครัวนะ เอาจริงๆ นะ อาชีพหลักๆ เลย ตั้งแต่ที่จำความได้อะ ตั้งแต่ที่เกิดมา มีอะไรทำนอกจากทำนา แล้วนอกจากทำนาทุกคน นอกจากทำนา เลี้ยงวัว เลี้ยงควาย นอกนั้นก็จบ ไม่ได้ทำอะไรเลย มันไม่มีอาชีพอะไรที่ต้องให้ทำ ไม่มีอาชีพที่แบบว่าอยากจะให้พัฒนาเรื่องการเกษตรกร เกษตรกรรม เลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่ แล้วมีการค้าขายแบบมีการแบบเลี้ยงแบบว่าเศรษฐกิจพอเพียงนู่นนี่นั่น คือมันบ่มี มันให้เฮาเฮ็ดแบบว่า ค้นคว้าเอง สรรหาเอง ผลิตเองนะคะทุกคน เฮ็ดเอง คิดค้นเอง ถามแน่นะคะทุกคน คนที่เฮาแบบว่าทุนบ่มีแม่นบ่ รายได้บ่มี การศึกษาที่แบบบ่มี ความรู้บ่มี และยิ่งสมัยทุกมื้อนี้นะคะทุกคน ผู้เฒ่าผู้แก่แฮงบ่เป็นเทคโนโลยี อาศัยแค่ลูกที่กำลังเป็นวัยรุ่น คนรุ่นใหม่เท่านั้น และคนรุ่นใหม่ปัจจุบันนี้เขาก็ไม่นิยมที่จะอยู่บ้านกันนะคะ จริงๆ ก็หอบเสื้อผ้าว่าแพนะคะทุกคน หอบฝันข้ามแม่น้ำโขงมาฝั่งไทยเบิดนะคะทุกคนนะคะ หรือบ่ซั้นก็ไปต่างประเทศเนาะ เพื่อจะไปทำมาหากิน อันนี้คือแพรวาเว้าในส่วนที่แพรวาฮู้จักนะคะ แพรวาบ่ได้เว้ารวมเบิดนะพ่อแม่พี่น้องนะคะ เพราะว่าคนลาวบางท่านที่เพิ่นมีงานที่ดี มีเงินเดือนที่สูงนะคะทุกคน ที่เพอร์เฟกต์ มีเงินใช้มากมายก่ายกอง แค่เดือนละ 83 เหรียญ เขาบอกเลยจิ๊บๆ สำหรับคนที่มีเงินเขาได้มากกว่า 85 เหรียญอีกนะทุกคน อันนี้คือสำหรับคนรวยเนาะ เฮาก็ต้องยอมรับนะคะทุกคนว่าคนในเมืองลาวก็มีคนรวยหลายนะทุกคน แต่คนที่ทุกข์กะทุกข์ต่อไปนะคะ อันนี้คืออยากจะมาเว้าเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ โอเคแล้วจ้ะ EP นี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะ ก่อนที่จะจบคลิปนะคะ คำเว้าคำจาอันใดนะคะ ที่ได้ประมาทพาดพิงนะคะ ถึงบุคคลท่านใดที่บ่เฮ็ดให้บ่พอใจก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ FC ทุกคนทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังแล้วนะคะ บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศนะคะ มีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อจ้ะ ขอขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังค่ะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ